หก เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พะราหะสิยัง วิหะระติอิสิปะตะเนมิคะทะเย ตะระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขโว อันตา ปัพพชิตเต ทเว เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขัง ลิกานุโยโค หิโน คัมโป คัมโม โปถุชานิโก อนะริโย อนันตสัญหิโต โยจาจยัง อัตตาลิกา มามะทะโนโกโคทุกโข อนะริโย อนัตถาสหิโต อเต เต ภิกขเว ภุอุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาตะเคนะ อภิ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิปัญญายะ สัพโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อัตตมาสจวา ภิกขเว มัชฌิปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปยาสมะ อภิญญาโย สัมโพธายะ นิพพานะสเตสติ อายะเมวะอริโย อัฏฐจิกังมะโค เสยทินัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโยมะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิทานะถตา เออภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปยาสมะ อภิญญายายะ สัมสัมโพธายะ นิพพานายา สังวัตติ อิทังโขปะเน ภิกขเวทุกขังอริจจา ชาปิทุกขา ชราปิทุกขา มรานัมปิทุกขัง โสกะปริวาทุกขาโทสะนัสสุปาทุกขา อัปปิเยหิสัปปายโยคะทุกโข ปิเยหิวิปายโยคะทุกโข ยัมปิญจังนะระภติตปิทุกขัง สังคิตเตนาปัจจุปทานขาทุกขา อิทังโขปนาภิกขเว ทุกขามาทุกขสมนุทโย อริยสัจจังญาณัง ตัณหาโปโนนปิกานันทิราคาสหตตา ตันตะตันปราภาปินีเสยังทินัง กามตัณหาภควันตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสเวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปนิสัสโกมุตติอนะริโย อิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธภาวิโนปนิทาอริสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐติโกมังโค เสยถีนังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมามันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจิ เม ภิกขเว ปุพเพ อนานุสสติธัมมุง จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิทังโขปะทินังทุกขังอริยสัจจังปริยัญเยติเม ภิกขเว ปุพเพ อนานุสสุเตธัมเมสุจักขูอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตักโขตตินังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสตุนุสสุเตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสัมมารุโยอริยสัจจิเตเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสุโตธัมโมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตักโขปะทินังทุกขมาสมุทโยอริยสัจจังปาหา ตัพพันธิเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปะทินังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหินัตติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปะทินังอุทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปะทินังทุกขนิโรโท อริยสัจจังสัจจินันตมิเว บุพเพอนุนุสโตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโทคามินีปฏิปทาอริยสัจจิเตเม เว ปุพเพอัฏฐนุสเตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปะทินังทุกขังนิราโคมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปะทินังทุกขนิโรคะ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวะกิวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวังติภวิรังทวังเวสะสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนานะสุเวนังอโหสิเนวาตาวานังภิกขเวสะเทวโกโลเกสวาลเกสรัมมเกสัพพนะสนานะมิยาปชายะทะเทวานุสยะอนุตรังสัมมธัมโพธิงอภิสุทโธปัญญาสิงยะยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุจตุสุอริยสัจ เจสุเอวังติมะริธมังทวาเกสรังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอสิอัฏฐานังภิกขเวสเทวิโกโลโกสมะลเกสรัมมเกสัสสมะขมิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตรังสัมมสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญายิงญาณสัพพเนเมทัสสนังอุทาปฏิกุอกุปาเมวิมุตติอะยะมันติมาชาตินัตถิธานินาทิปุพพนะมิโตอิมามะโวจะภควาอัตมนาปัญจภควคินิงภิกขุภควโตภสิตังอภิตันตุอิมะ อิมัสมิจจปนะเวจะการามิงมันปเยอามัสหายัตมโตโกนทันสัจจังวิชริงวิตามนังธัมเมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทธสัมธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมติปะวันติเตภวตาธัมมจักเคกุมภาเทวะสัทธมนุสวิสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเมธิมิคะทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปะวันติตังอัปปะ วิวันติยังสมะเนนะวาพรามหมานาทาวาเทวนาวามะเลนาวาพรัมมุนาวาเกเนจิวาโรกัสมิมินติกุมภานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมานุเสวุงจาตุมหาราชิกังเทวังสัตตุงสิตวาตาสิวทาสัทธาตเสสุง
เขียนเสร็จแล้วนะ
ตาตาติงสานังเทวนังสัทธังสุภวายามะเทวาสัทธมานุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมานุวาเวสุง ดุสิตานังเทวนังสัทธังสุตตวานิมมานรตีเทวาสัทธมานุนาเวสุงนิมมานราเลตินังเทวนังสัตตวังสุตวาปะระนิมิตตสวัตถิเทวาสัทธมานานุสาเวสุงปะระนิมนรนิมมิตวาสตินังเทวนังสัทธังสุตวาพรัมมกายากิยาเทวาสัทธมานุสาเวสุงเอตัมภควตาภาระนาสิชังอิสิตเมธิขานเยอนุตตรังธัมมจังกังปะวันติตังอัภ อัพภปฏิวิทยังสะมะเถนะวา พามหะมะเนวาทะเทวา มหาเรนะวา พรัมมุนาวาเกนะจิลาโลกันติ อิเตหะเตนะคะเนนะเตนะมุหะมุหุตถะเตนะยาวะพัมมะโลกะสัทโธอัพภุคัญจิกะยัญจาทัสสะสัสสิโหโลกาทุสัมกัมปิสัมปะกะสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะปโนจะโอลาโล Ohasia โลเกปาตุระโหสุอติกัมเพวะเทวะนังเทวานุคาวังอะทะโขปะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโกโกนทัญโยอัญญาสิวาตโถโกนทัญโยติอิตินังอามัต ตโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญ ทัญโยเทวนานังอโหสิสีติ เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาลสาธิสัทธาเพวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาธิ จินดามณีปิยมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเหนังมะตาปิตาวาโอละหังปะโพตันตะมหาราชาตะวังมะโพสัตถุโนวิโนทิปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยกันสัตโกปัญชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตตาภวันตุเมสิทธาพังชนายามีมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะมะ สักกันตวาพุทธรัตนโอสถังอุตตวรังหิตัง เทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปาสเมตุเตสักกตาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทเทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเตสักกันตวาสะขังรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเตชนะโสทินานัสสันตุปัทเวสัพเพโลคะวูปาเชนาตุเต